ชิ้นนี้ก็เหล็ก
เหล็กครับเหล็กเพราะว่าชิ้นนี้เป็นงาน custom ตีมือขึ้นมา
แล้วทำไมพี่ถึงใช้เป็นเหล็กอ่ะ
รถเราเป็นเจ้าของค่ายไง
อ่า
เราก็อยากใช้งานที่แตกต่างแล้วก็เราอยากโชว์คำว่า part เทพไง part เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวเตี้ยแล้วก็เป็นสไลด์เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นคันแรกของโลกหรือว่าเอเชียเลยประมาณนั้นเลย
สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราเห็นเป็น Ford F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ กับชุด Wide Body หล่อๆนะครับ จากพี่เดอะดำนะ แล้วก็ตอนนี้ครับ เรามาอยู่กับไฮไลท์อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแทบจะเป็นต้นแบบเลยก็ว่าได้ part แต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ยเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ทำมือนะครับ มีการเก็บรายละเอียดแบบดีมากๆ คันนี้เป็นคันหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่ากระแสในโซเชียลเนี่ยร้อนแรงมากๆนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปเจาะรายละเอียดกับพี่เดอะดำกันด้วยนะครับ โอเคไปครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
นะครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิป
ครับผม
นะครับกับพี่เดอะดำนะครับ คันนี้ความเป็นมาเป็นยังไงพี่
จริงๆผมชอบรถเตี้ยโดยรวมนะเพราะเอิญผมมีตอนเดียวอยู่
ครับ อ๋อ
ก็ชอบโชว์รถด้วยก็เลยว่าเอาคันนี้ไปทำเป็นสไลด์เพื่อจะเอาไว้บรรทุกรถตัวเองไปโชว์
เอาไว้บรรทุกรถตัวเองอย่างเดียวเลย
ใช่
ก็เลยทำออกมานะครับ
ใช่ครับทำออกมาเป็นรถสไลด์เพราะว่ากันว่าตอนเนี้ย
อ่า
part เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ย
ครับ
ตัวเตี้ยแล้วก็เป็นสไลด์เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นคันแรกของโลกหรือว่าเอเชียเลยประมาณนั้นเลย
แต่กี้เราแค่บอกว่าเป็นคันแรกในไทย ต้องบอกว่าในเอเชียหรือของโลกเลยก็ว่าได้
นะครับ ใช่ครับถูกต้อง
นะครับเออ
เพราะว่ายังยังไม่เคยมีใครเอาเอา part เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วมาทำเป็นตัวเตี้ย
ครับ อืม
แล้วก็เป็นสไลด์นึกออกไหมฮะ
ครับ
ยังยังไม่มี
อืม
ก็คันนี้คันแรก
รถคันนี้เป็นปีอะไรพี่
อ่าตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก
สองพันสิบหก
ครับ
ก็คือเป็น เอ็ม ซี
ครับเป็น เอ็มซี
ถูกไหมครับอ๋อ
แล้ว แต่เป็นตอนเดียว
ครับ
แล้วก็เอามาทำเป็นสไลด์
ครับ
ก็มาใส่กระจังหน้าเป็น Ford ปี สองพันสิบแปด นะครับเป็น part แท้นะครับ
ครับก็คือเป็นตัวกระจังหน้าของ สองพันสิบแปด
ครับเป็นปีสองพันสิบเอ็ด
เมื่อคราวที่แล้วเราถ่ายเป็น สองพันยี่สิบ
ใช่ครับตัวนั้นเป็นตัวล่าสุด
นะครับ อ่า
ตัวแพงที่สุด
ครับ
ครับไฟก็เป็นวีแลนความพิเศษก็คือสามารถถอดถอดเปลี่ยนกระจังตัวนี้กับกับตัว อี พี ที่แล้วที่เราถ่ายไปอะ
ครับอ๋อคือ
ถอดเปลี่ยนได้เลย
ถอดเปลี่ยนกันได้
ใช่ครับได้ครับ
เหมือนที่พี่บอกว่าถอดเปลี่ยนได้สามรุ่น
ใช่
อ๋อตัวนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
ครับนี่
รถเราจะมีความพิเศษก็คือถ้าเบื่อกระจังหน้านี้
ครับ
ถ้าเบื่อปีนี้
อ่า
ก็เปลี่ยนกระจังก็คุณก็จะได้รถที่ปีใหม่ๆขึ้นมา
เออ
ได้ทั้งสามรุ่นเลยครับ
เนาะข้อดีของการที่ modify แล้วทุกอย่างจุดยึดยังเป็นจุดยึดเดิม
ใช่ถูกต้องครับจุดยึดเดิม
มันทำให้เวลาจะเปลี่ยนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าจะต้องแบบมีการ maintenance เนี่ยมันสามารถทำได้ง่าย
ทำง่ายครับ
นะครับรุ่นนี้ก็จะมีเป็นไฟสปอตไลท์อีกตัวหนึ่งใช่ไหมพี่
อ่ามีครับมากับกระจังอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับก็เขามีมาอยู่แล้วครับ
มันก็ดูสวยไปอีกแบบนะ
ครับใช่
นะครับนี่แล้วก็ตัวฝากระโปรงฝากระโปรงอันนี้เป็นงานเหล็ก
ตัวนี้เป็นงานเหล็กครับ
เป็นต้นแบบใช่ไหมพี่คันนี้
ต้นแบบอีกคันหนึ่งครับ
อย่างนี้มันต้องตีมือขึ้นมา
อันนี้สั่งมาจากอเมริกาครับ
อ๋ออันนี้เป็นฝา part อเมริกา อืมนี่นะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นในคันดำอ่ะที่ว่ายังไม่ได้ใส่เรียบร้อยอันนี้คือใส่เรียบร้อยแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับนี่ก็จะดูเรียบร้อยดูสวยงาม
อ่าใช่
นะครับนี่แล้วก็อย่างเงี้ยก็คือใครมีสไตล์ชอบคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่เป็นตัวคาร์บอนไปได้
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับขึ้นอยู่
แล้วมันแยกแยกไปหุ้มได้นะเพราะมันถอดได้
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับนี่แล้วก็จะมีตัวกันชน
ถูกต้อง อ่า
กันชนนี่เป็นสามชิ้นป่ะพี่
ใช่ครับตัวนี้เป็นสามชิ้นครับเป็นไฟเบอร์จริงแต่ว่าเราแยกได้เลยแต่คันคันดำที่ถ่ายไปแล้วตัวนั้นเราไม่แยกละเป็นชิ้นเดียว
อ่า ครับแต่
แต่ตัวนี้แยกได้
ของจริงของเขาคือแยกได้ถูกไหมพี่
ถูกต้องครับ
เป็นสามชิ้น
ครับแบบนี้ครับแยกได้แบบนี้
นี่คืองานเนียนตัวสปอตไลท์นี่ก็สามารถถอดออกได้
ถอดได้ครับถอดได้
เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งเบ้านี่เลย
ครับเปลี่ยนทั้งเบ้า
นะครับอันนี้แยกได้อันนี้ก็แยกได้ว่าพี่สีดำเนี่ย
อ่าตัวนี้ตัวนี้ก็แยกได้ครับ
นี่แยกได้อีก
ครับแยกได้ครับ
โอ้โหนี่อีกวะนี่อีกชิ้นหนึ่ง
ใช่ครับตัวนี้ก็ขอไฟก็แยกออกมาได้ครับ
โอ้โห มีทั้งหมดกี่ชิ้นหนึ่งสองสาม สี่ห้า ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหแค่เฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวคือแบบละเอียดมาก
รายละเอียดครับ
นะครับนี่แล้วก็จะมีเป็นตัวสเกิร์ตอีก
อ่าสเกิร์ตนี่เราตีขึ้นมาเองครับ
โอ้โห
ตัวนี้เราสร้างขึ้นมาเองครับเป็นเหล็กนะครับ
เป็นเหล็กเหรอพี่
เป็นเหล็กครับ
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหเนียนมาก
เป็นงานเหล็กครับ
ทีแรกเรานึกนึกว่าเป็นไฟเบอร์เลยอ่ะ
ไม่ใช่ครับตัวนี้เป็นงานเหล็กสำคัญครับ
โหเราล้ำมากเลยนะดูมีเส้นสายแบบเนี้ยคือเป็นเหล็กหมดเลยโห
ใช่ ตัวนี้เราจะทำเป็นงานเหล็กเพราะว่าเวลามันไปกระแทกไปอะไรแล้วมันจะแข็งแรง
อ่า อ๋ออย่างเงี้ยเราโดนเป็นรอยก็คือแค่เป็นสี
อ่า ใช่ใช่ใช่
ถลอกไปแต่ไม่แตก
ใช่ใช่ไม่แตกครับ
โอ้โห
ไม่แตกไม่หนักจริงไม่ต้องกลัว
สุดยอด เนียนมากโหนี่แค่ข้างหน้านะเดี๋ยวขอดูข้างใต้ฝากระโปรงหน่อยพี่อ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดให้
อ่า เอาไว้ดัน ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
นี่เรามาดูความเนียนของข้างในกันนะครับ
นี่ครับ
คือต้องบอกเลยว่าจุดยึดพี่เขาแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยออกแบบมาได้เนียนมากๆ
มันเป็นงานเรา ขยายอะเราแกะแบบมาจากรถอเมริกาเงี้ยมันก็ค่อนข้างเหมือนครับ
ครับ ครับ
เหมือนเพราะว่าเราไม่ คือเวลาถ้าเราทำงานเนี่ยถ้าเราใส่ใจเนาะทำให้มันเรียบร้อยอ่ะ
ครับ
มันก็เป็นผลงานของเราอ่ะ
อืม
ถึงใครจะเอางานเราไปเลียนแบบเนี้ย
ก็ไม่เหมือน
ก็ไม่เหมือนครับ
ครับนี่ให้ดูให้ดูจุดยึดอันนี้คือเป็นส่วนที่ต่อขยายออกมา
ถูกต้องครับ
ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวยึดแก้ม
ใช่
นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างๆอีกทีนึงคือตัวแก้มเนี่ยก็อย่างที่บอกเป็น part ของพี่เขาที่แบบว่าสร้างขึ้นมาใหม่
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
อันนี้เป็น part เหล็กหรือเปล่าพี่
เอ่อตัวนี้เป็นไฟเบอร์ครับ
อันนี้เป็นไฟเบอร์
แต่แต่โป่งเป็นเหล็ก
นะครับ อ๋อ นี่คือดูไม่ออกนะว่าเป็นเหล็กหรือไฟเบอร์คืองานเนียนมากอะนะครับแล้วเนี่ยคือตัวฝากระโปรงอันนี้เป็นเหล็ก
ใช่ใช่ใช่ ครับตัวนี้เป็นเหล็กครับ
นี่อันนี้เป็นเหล็กแล้ว
ตัวนี้เป็นฝาแท้ครับฝาแท้
นะครับอยากให้ไปย้อนดูคลิปที่แล้วคือเปิดมาปุ๊บเราจะเห็นสันเห็นกระดูกงูเนี่ยตัวเสริมความแข็งแรงเหมือนกันเป๊ะเลยแต่แยกกันว่าเป็นงานเหล็กกับงานไฟเบอร์
เหมือนกันครับ เหมือนกันเป๊ะครับ ใช่
นะครับนี่แล้วก็อันนี้คือจุดขยาย
ใช่เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
นะครับ อันนี้คือของเดิมจะยึดอยู่ตรงนี้ฝากระโปรงเดิม
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
อันนี้ฝากระโปรงใหม่
ใช่
นะครับโอ้โหเนียนมาก
ใช่ ก็ เนี่ยมันพอดี
เนาะ อย่างนี้ถ้าตรงไหนมีปัญหาเฉี่ยวชนก็คือแก้เป็นจุดๆไปได้เลย
แก้ได้ครับแก้ได้เพราะว่าเราเราเรา part เราแยก
ครับ
มันไม่ได้เกาะแบบ เอ บี เอส เงี้ย
อืม
เราไม่ต้องกลัวว่าใช้มือกดแล้วยุบอะไรเงี้ย
ครับ
ของเราไม่มียุบนะฮะ
เนาะเนี่ยแล้วอย่างอย่างพวกจุดยึดไฟอะไรต่างๆสมมติไฟแตกหรือจะเปลี่ยนไฟรุ่นใหม่อะไรยังไงก็คือจุดยึดมันลงตัวของมันอยู่แล้ว
เออแข็งแรง อ่ามันมันได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันมันมันเป็นสเกลแท้
นะครับ อืม
อ่ามันเหมือนของแท้
นะครับยางต่างๆนะอยู่ครบหมดเลยนะ
มันไม่ต้องไปตัด ใช่ ครับอยู่ครบครับของเดิม
โห
ของเดิมอยู่ครบหมดครับ
นี่
ก็
พอพี่ทำเป็นสองสีอย่างเงี้ยพอเป็นสีขาวแล้วทำให้เรารู้เออมันก็ดีนะว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเหมือนเวลาใครจะดูก็จะดูได้เลยว่าเฮ้ยอันนี้คือของเดิมนะ
ใช่
อันนี้คือของที่ใส่มานะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าทำเป็นสีเดียวกันนะผมต้องบอกเลยว่าดูไม่ออกแน่นอน
อ่าเพราะว่าเพราะว่านี้เป็นรถเดิมข้างในเราไม่อยากจะไปทำมัน
นะครับ อืม
มันวุ่นวาย
เออ
ทำเฉพาะรอบนอกพอ
นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต้องบอกเลยว่าด้านข้างเนี่ยก็ล้ำด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของถาดสไลด์นะครับด้านข้างก็จะมีเป็นโป่งตัวนี้ที่พี่บอกว่าตีเป็นเหล็กขึ้นมา
เนี่ยเนี่ย นี่ฮะ ใช่ ใช่
โอ้โห
ตัวนี้เป็นล็อกเก็ต
นับถือใจช่างมาก
โอ้ช่างเก่งครับช่างเก่งหลังจากนี้ประมาณอีกสักเดือนหนึ่งเนี่ย
ฮะ
เรามีงานไฟเบอร์จำหน่ายแล้วตัวนี้
อ๋อ
ครับมีจำหน่ายแล้วเป็นงานคาร์บอน
อ่าสำหรับใครที่มี part เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อยู่หรือว่าซื้อ part ที่ไปก็สามารถที่จะแบบแต่งเพิ่มได้
ใส่ได้เฉพาะของผมครับ
อ๋อ
ค่ายอื่นใส่ไม่ได้
คืออัพอัปเกรดจากของเดิมที่เราทำออกไป
ใช่
นะครับนี่แล้วก็ด้านข้างอย่างที่ว่าจริงๆตรงเนี้ยตัว part ของเขาเองจะเป็นรูนะจะเป็นช่องใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
อ่าจะไม่ใช่แบบว่าเป็นเป็นเป็นทึบนะเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะเห็นสีเลยมันจะเป็นรู
ใช่ ครับมันจะเป็นช่องครับ
นะครับ
เออจริงๆมันจริงๆบางคนตัวเนี้ย
ครับ
มันก็ต้องมีช่องด้วย
อ่า
แต่ทีนี้ว่าเราไม่ได้ทำ
อ่าเพราะของจริงก็เหมือนแบบเจาะรูระบายอากาศ
ใช่ถูกต้อง
นะครับนี่แล้วก็กระจกมองข้างหูใหญ่มาก
ตัวตัวนี้เป็นสองห้าศูนย์
อันนี้เป็นของ เอฟ สองห้าศูนย์
ใช่เป็นงานอเมริกาแท้ครับ
หู มันใหญ่มากพี่
อ่ามันใหญ่มากครับค่อนข้างใหญ่เพราะว่ารถเรามันขยายมาใหญ่
อ๋อรถยาวอ่า
เออรถมันใหญ่ครับมันกว้างขึ้นเยอะเราก็เลยต้องใช้กระจกใหญ่ให้มันเข้ากับรถ
ครับ อ่า ครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจกสองชิ้น
ใช่ครับ
ไว้สำหรับดูท่อนล่างกับดูปกติด้านข้าง
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
นะครับ
นี่ก็เป็นสเกิร์ตเราก็ตีขึ้นมาเอง
นี่อันนี้เหล็กป่ะพี่
เหล็กครับเหล็กครับ
โอ้โหสเกิร์ตเหล็ก
เหล็กครับเหล็ก
ครั้งแรกเลยที่ผมเคยเห็นสเกิร์ตเหล็กก็ที่พี่นี่แหละโอ้โหกล้าขึ้นไปเหยียบด้วย
เนี่ย เหล็กครับ นะครับโยมให้ดู ครับโยมให้ดูครับ
นี่ผมจะบอกพี่ให้เดี๋ยวแก้แฟนผมเดินมาเดินเท้าโดนผมว่าเฮ้ยระวังเดี๋ยวของเขาแตกนี่พี่เล่นขึ้นไปขย่มเลยอ่ะ
อ่าโยมให้ดูครับ
นะครับอุ้ยคือมันเป็นเหล็กแล้วมันก็แข็งแรงด้วยอ่ะ
เออ แข็งแรงครับ
แล้วทำไมพี่ถึงใช้เป็นเหล็กอ่ะ
เราเป็นเจ้าของค่ายไง
อ่า
เราก็อยากใช้งานที่แตกต่างแล้วก็เราอยากโชว์คำว่า part เทพไง
เออแต่มันเป็นฝีมือเป็นเป็นงานฝีมือนะ
อ่า ใช่เราอยากโชว์
มันใช้คำว่า part เทพได้เลย
ใช่ถูกต้องครับเราอยากโชว์สเกลงานเหล็ก
อื ม ครับ
เพราะว่าเรามีคันเดียวอยู่ในเมืองไทยครับ
โอ้โห
part แบบนี้สเกลแบบนี้
เอาจริงนะผมไม่เคยเห็นพวก part ที่เป็น part เหล็กนะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะทำเป็นไฟเบอร์กัน
ใช่ถูกต้องครับค่อนข้างทำยากครับแล้วก็หนัก
และ อืม แล้วต้องใช้ฝีมือจริงๆ
ต้องมีฝีมือครับต้องมีฝีมือจริงๆตัวนี้ก็เป็นเหล็กครับชิ้นนี้เหล็กครับ
นะครับนี่แล้วอย่างด้านข้างตรงนี้พี่ เป็นเหล็ก
เหล็กครับ
โอ้โหอันนี้คือเป็นตัวที่เราประกบเข้าไปกับตัวประตู
ใช่ ใช่
นะครับนี่ดู curve โอ้โห
ใช่ เพราะว่าเพราะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำตรงนี้เวลาเปิดมามันจะ
นี่คือตีเป็นเหล็กเลยอ่ะ ชนใช่ไหมครับ
มาปะทะใช่เราต้องทำ
อ๋อ
curve หลบเข้ามา
โอ้โหนี่คือคิดไว้หมดแล้วนะ
อันนี้ก็เหล็กครับ นี่ก็เหล็กครับ เหล็กทุกชิ้นนะฮะ
แล้วอย่างอย่างตัวที่ขึ้นเป็นตัวอักษรตรงเนี้ยพี่
ตัวนี้ใช้เป็นงาน
เป็นพวก ซี เอ็น ซี ขึ้นมาถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ซี
อ่าแล้วก็มาเกาะ
เอ็น ซี มา แล้วก็ติดติดกาว
อืมแต่ ด้วยพื้นฐานของมันก็คือเป็นเหล็กขึ้นมาโอ้โห
ครับ เหล็กครับเหล็กครับ
นี่ แน่นอนอ่ะแน่นอน
อ่าเหล็กทั้งคันครับคันนี้เหล็กทั้งคัน
เดี๋ยวให้มาดูข้างๆตรงนี้ตรงนี้ก็มีการพับเข้าไป
ใช่ครับ
คือไม่ใช่ว่าเป็นเหล็กแล้วไม่เนียนเป็นเหล็กแล้วเนียน
อ่าใช่ อ่าเนียนครับเนียน
เนียนมาก
เนียนครับเนียน
โอ้โห
เอ่อ
นะครับ
ให้ให้
นี่แล้วก็ให้ดู
ให้ด
ปกติเราเห็นสไลด์ใช่ไหมพี่ก็จะเป็นถาดธรรมดา
ู ใช่ ใช่
ปิดก็ปิดธรรมดาแต่อันนี้คือปิดเข้ามุม
ใช่ ใช่
เรียบร้อยหมดเลย
นะให้งานค่อนข้างให้รายละเอียดเยอะ
ชิ้นนี้ก็เหล็ก
เหล็กครับเหล็กเพราะว่าชิ้นนี้เป็นงาน custom ตีมือขึ้นมา ตรงนี้เราได้แนวคิดมาจากรถพวกเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่อะไรเงี้ย
อ่าซุปเปอร์คาร์
ซูเปอร์คาร์ว่ามีช่องไว้ทำไมเราก็อยากมีบ้างอะไรเงี้ย
อ่าแล้วช่องคือช่องแท้นะครับทะลุเข้าไปลมอากาศเข้าไปได้
ก็ไม่ได้ แท้ครับแท้ครับ ใช่ ลมไปเป่าไม่เป่ายางด้วยนะครับไปเป่า
ครับ เป่าที่เบรกใช่ไหมครับ
อ่าเป่าข้างๆ
อ่ามี
ช่วยช่วยได้
มีสองตัวนะครับก็คือมีฝั่งนี้ที่เป็นตัวใหญ่เข้าไปถึงเบรกด้านใน
ใช่ ใช่
ฝั่งนี้เป่าที่ล้อ
ใช่
นะครับนี่แล้วเป็นของแท้นะ
แท้ครับเป็นงานคาร์บอนเหล็กทั้งหมดครับ
นี่ดู curve ดู curve โอ้ยคือแบบมีอารมณ์ความเป็นรถสปอร์ต
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
ลัมโบกินี่ผมว่ามันเหมือนลัมโบกินี่มาก
ใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนสไลด์เฟอร์รารี่
ใช่โอ้โห
<laughs> เนาะ
เป็นสไลด์ไฮโซไปเลย
ครับสไลด์ไฮโซ
นะครับนี่มาดูด้านข้างของตัวถาดสไลด์
อ่าความละเอียด
จริงๆถาดสไลด์เนี่ยเดี๋ยวถึงเวลามันจะสไลด์ลงใช่ไหมพี่
อ่าใช่
แล้วอย่างเงี้ยคือมันชิดขนาดเนี้ย
สไลด์ได้
เป๊ะแล้วใช่ไหมเราคำนวณมาเป๊ะแล้วใช่ไหม
เป๊ะครับ เป๊ะครับ
โอ้โห
ได้ครับจริงๆทั่วไปเขาจะเอาไว้ใต้ล่าง
ใช่ต้องไว้ใต้ถาด
เนี่ยเขาไว้ใต้นี้
ครับ
เห็นไหมฮะเขาจะทั่วไปเขาจะไว้ใต้นี้
อ่า เขาจะไว้ใต้ถาดกัน
แต่เราเราว่ามันไม่เท่เราชอบอะไรที่แตกต่างเนาะ
เออ โอ้โห
เราไม่ชอบเหมือนใคร
แตกต่างจริงอย่างอันนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นพี่
เออ โอ้ตรงนี้เยอะครับ
นับเลยหนึ่งชิ้น
ครับ
สองชิ้น
ครับ
สามชิ้นนี้
ใช่
แล้วก็มีชิ้นในสีแดงนี่คือแยกออกจากกันหมดเลย
ใช่ ใช่
โอ้โห
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันก็เป็นงานแยกชิ้นได้หมดเนี่ย
ครับ
เนี่ยเหล็กทั้งนั้นนะครับเนี่ย เหล็กหมด
แล้วอย่างชิ้นเล็กๆนี่ก็เหล็กเหรอพี่
เหล็กครับไม่มีไฟเบอร์ครับเหล็กล้วนๆนี่ก็เหล็กเนี่ย
โอ้ ผมอยากที่จะถ่ายตอนแบบว่ากำลังเคาะมากเลยแบบโอ้ยเท่พมาก
เอ อได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผม
มีเวลาเดี๋ยวจะไปถ่ายที่อู่
ผมอาจจะขอเก็บภาพจากใน Facebook พี่ที่มีโพสต์ไว้อะ
ได้ครับได้ได้
ผมอาจจะขอมา insert หน่อยว่าเฮ้ยเป็นงานเหล็กจริงๆ
ได้ ได้ครับได้
อุ้ยเนียนมากตัวถาดสไลด์พี่อันนี้เป็นถาดสไลด์ที่เป็นอ่าอลูมิเนียม
ก็ จันเลดครับ
เป็นสแตนเลส
ใช่
นะครับอันนี้ก็อยู่ยาวๆเลย
โอ้อยู่ยาวครับอันนี้มันเป็นค่ายเสียดิน
ครับ เป็นเจ้าอันดับต้นๆในประเทศไทยอยู่แล้วตอนนี้ถ้าใครจะทำสไลด์ที่เป็นกระบะก็ต้องนึกถึงที่นี่เลยรับน้ำหนักได้ปกติอยู่แล้วสำหรับพวกรถกระบะทั่วไป
ใช่ ปกติครับปกติ รถกระบะรถเก๋งรถตู้
ครับ
รับได้อยู่ครับ
อืม
สามตัน
โอ้โหราคาพี่ ประมูลประเมินได้ไหมประมาณเท่าไหร่
เออ ผมตั้งไว้ที่ล้านแปดครับ
ล้านแปดคือราคารวมรถรวมถาดสไลด์คือถ้าใครอยากที่จะได้เอาคันนี้ไปเลยล้านแปด
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับล้านแปดก็ยินดีครับถ้าอยากได้ก็ยินดี
อืม ครับ แล้วสมมุติถ้าเกิดว่าลูกค้าที่แบบว่าดูคลิปที่แล้วกับคลิปนี้ไปแล้วแล้วแบบว่าเฮ้ยพี่ผมอยากทำเป็นตัวสูงเนี่ยแหละแล้วเป็นเหล็กเป็นงานเหล็กจะจบอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่
งานเหล็กจบที่สี่แสนเนี่ย
สี่แสน
ครับ
อืมก็โอเคนะเพราะมันได้เป็นงานเหล็กแบบนี้เลยนะ
เออ ถ้างานเหล็กเราจะจบที่สี่แสน
ครับ
ถ้างานไฟเบอร์จะจบที่สองแสนห้า
อ่านะครับก็มีให้เลือกนะมีตัวเลือกให้เลือก
อ่ารถตัว อี พี ที่แล้วที่เราถ่ายไปอ่ะ
ฮะ
เราเป็นเจ้าของผลงานนะครับ
ครับ
เราเป็นเจ้าของค่ายตัวจริง
อ่า
ที่ทำ
ครับ
ไม่ใช่มาผลงานเราไปแอบอ้างงี้ไม่ใช่นะครับ
อ๋อตอนนี้มีแล้วใช่ไหม
มีครับมีคนที่เอาผล้งานเราไปแอบอ้างไปบอกว่าเป็นของตัวเองทำจริงๆไม่ใช่นะครับ
โอ ครับ อ่า โห
อ่า
นี่ขนาดผลงานเพิ่งออกมาใหม่ๆเลยนะ
อ่าผลงานผมยังออกไปไม่นานครับแต่ก็โดนแอบอ้างเอาไปทำ
อืม นะครับ โอ้โห เนาะเดี๋ยวนี้ไวจริง
อ่า ต้องมาดูครับว่างานละเอียดขนาดไหนเนาะ
ๆครับ
งานมันเรียบร้อยไหมอะไรเงี้ย
อืม
คุณก็มาหาตัวจริงดีกว่า
ใช่ต้องบอกเลยว่าคันนี้เทพจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะพี่เขามีผลงานอีกมากมายมีรถเก่ามีรถเก้าศูนย์มีรถที่แบบว่าทำอลังการอลังการเยอะ
อ่า ฮะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมกัน
ใช่ใช่
นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาสำหรับใครจะติดตามพี่ดำขออีกทีนึงติดตามที่ไหนบ้างครับ
เอ่อก็เข้าไปที่ Facebook ผมเดชชาติร่มรื่น
ครับผม
ภาษาไทยนะครับ
ฮะ
แล้วก็เบอร์โทรด้านหลังผมเลยครับ
ครับนี่เลยนะครับศูนย์ แปด เก้านะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่งนะครับนี่ติดต่อพี่เดอะดำได้เลยนะครับโอเค
ครับ ซื่อตรงมั่นคง
นี
จริง่ใจครับ
นะครับเจ๋งมากๆนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับเราสองคนลากันไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่เขามีอะไรเจ๋งๆนะเดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับพี่พี่เดี๋ยวขอสไลด์ให้ผมดูรอบนึงได้ไหม
ได้